อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง
สวัสดีทุกคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตในการต่อดู YouTube นะครับ ผม beartoon Lengame วันนี้อยู่ในเกม Kingdom Builder ก็เกมนี้เป็นเกมแนวสร้างเมืองนะครับ ก็ตอนนี้ยังเป็นแค่ demo นะ แต่กำหนดการวางจำหน่ายนี่คือวันที่ 24 นี้แล้ว ถ้าชอบก็ไปติดตามแล้วก็ไปซื้อหากันได้นะครับ วันที่ 24 มิถุนายน 2021 นี้แล้วนะครับผม ไปลองกันก่อน เลขอะไรดี เลข 3 ไปแล้วกันอยู่ตรงกลางดี เริ่มมาปุ๊บให้เราทำอะไรตัดต้นไม้เลยเหรอ นี่เหรอ เอ๊ะไม่ใช่ ให้เราสร้างก่อนหรือเปล่า เราหันทางไหนดี ทางนี้แล้วกัน โอเค โอ้โห โคตรเท่เลย แต่มงกุฎมาตัดต้นไม้ว่ะ โคตรเจ๋งอะ ทำไปได้ เขาสร้างกันอย่างนี้เลยเหรอ เราสร้างอาหารก่อน แล้วเราจะทำยังไงครับเนี่ย โอเคเราทำบ้านคนก่อนแล้วกันนะ ทางไหนคือทางเข้าอ่ะ ไปถึงหน้าประตูบ้าน นี่เหรอ น่าจะอย่างนั้นนะผมว่า ทำไปเถอะ มาตั้งตัดต้นไม้ เอ้ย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  เอาดิวะ สู้กับต้นไม้เลยแหละ คือ ไอ้ที่เราตัดต้นไม้นี่คือเราใช้เมาส์คลิกเองด้วยนะ <laughs> เหมือนโจมตี monster เลยอะเขาเรียก แต่การบังคับมันลื่นมากเลยนะ เอา ว่ามีคนมาแล้วเราสามารถทำอะไรได้ครับเนี่ย ให้เขาทำ กดอะไรได้มั่งอ่ะ คือผมสามารถสร้างอะไรได้หมายถึงว่าเรา เซตคนยังไงอ่ะ เราสร้างบ้านอีกหลังก่อนแล้วกันนะ เราสามารถกดอะไรได้บ้าง ไม่ได้ โอ้นี่เรา ต้องทำให้ทุกอย่างเลยเหรอ <laughs> ว่าเขาจะช่วยตัดต้นไม้อะไรให้มั่ง เห็นถือขวานอยู่อ่ะ นั่นน่ะสิ เอ้ย ไม่รู้จะเรียกเกมชิวหรือเกมทาสวะเนี่ยนี่เป็นพระราชาจริงปะดิ ฮะ ห้ามหน่อย โอ้ my god <laughs> ไม่เห็นมีใครช่วยกูเลย อะไรครับเนี่ย หรือว่าเราต้องทำพวกนี้วะ นี่เหรอ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันทางสักช่องหนึ่งพอ ฮัลโหลเพื่อนช่วยหน่อยเด้ ตัดต้นไม้หน่อยก็ยังดีให้เราเดินขอเก็บของก็ยังดีเว้ย หรืออย่างน้อยก็มาใส่ของให้หน่อยก็ได้นะเพื่อน ไม่ใช่ไปยืนเอ๋อกันอย่างเงี้ย โอ้แล้วกินกันตับแตบตับแตกตับแตก ช่วยเก็บหน่อยดีวะ เฮ้ย นี่เองจะกินกันอย่างเดียวไม่ได้แล้วเพื่อน อ๋อนี่เหรอ โอเค อ๋อต้องกด E ใส่ครับทุกคน โอเค อ๋อนี่เขาเดินตามเราเหรอเดินทำไมวะ <laughs> เดินทำไมวะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ โคตรถึกบรรลัยไส้ ดูดิทุกคน เฮ้ย เฮ้ยจะตายแล้วเพื่อนเรา ฟันไม่โดนเนี่ย ไม่นะเพื่อน เอาเราแท้งไปก่อนเพื่อน โอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมเราตีมันไม่โดนล่ะ ทนเราไปก่อน โอ้เพื่อน แล้ว ทำไมแม่นางไม่คิดจะทำอะไรเลย ถ้าเราทำบ้านคนเราจะรอดไหมอ่ะ รีบฟาร์มก่อนไปเพื่อน ไม่รู้ว่าทางไหนคือทางหน้าทำไปก่อนแล้วกันครับ เราพบเบ๊หนึ่งคนหรือไม่ใช่ คนนี้เขาจะกดทำตามเราแล้ว ใส่ดูใส่ไม้ดูเพื่อน ขยันขยันหน่อยเพื่อน จะไม่มีกินกันแล้วเนี่ย คนเต็มว่ะ เอาไอ้นี่ออกไป ไม่เป็นไรครับ ผมขออันนี้ก่อนแล้วกันครับ เองช่วยทำหน่อยนะ ตอนนี้จะไม่มีกินกันแล้วนะเพื่อน แต่ผมต้องทำคนเพิ่มอ่ะ ต้องสร้างคนเพิ่มอ่ะ ฮาดีว่ะเกมนี้ ปรับมุมกล้องไม่ได้ ทำยังไงให้ผม นั้นได้เยอะมั่งวะ โอเคตอนนี้เราเรื่องอาหารเราไม่น่าจะ มีปัญหาแต่อะไรเท่าไหร่แล้ว ปัญหาของเราคือ เล่นยังไงให้รอดนั่นแหละคือปัญหา ปล่อยเขาทำงานกันไปครับ เฮ้ยดูดิอาหารแบบฟินเลยตอนเนี้ย สบายเลย เอาว่ะ เกมนี้มันฮาจัง มันน่าจะมีโคออปได้เนี่ยช่วยกันสร้าง คงจะมั่วตัวเหลงน่าดูเลยครับ คือเกมมันก็เข้าใจอะไรไม่ยากนะพูดถึง โอเคเลยครับ ทางบ้านโอเคเรา ให้คนนี้มาตามเราก่อน มาเป็นเบคค่าซะดีๆ tower อ๋อเอาไว้ให้สร้างได้ใหญ่ ไกลขึ้นเหรอ ผมว่ายังดีกว่า เพราะว่าเรายังอันนี้เยอะเลย นี่คืออะไรครับอ๋อม้าเอาไว้อันนี้เหรอก็ดีนะ ตัดไม้ ไม่ดีอันนี้ตัดไม้ ตัดแถวไหนได้มั่งแถวนี้แล้วกันนะ เอาไม้อันนี้ออก อันนี้ออกตัวหนึ่ง ไว้นี่ แล้วก็ ไหนก็ไหนไหนแล้ว ฮะใช้ก้อนหินด้วยเหรอ ก้อนหินผมหาจากไหนอ่ะ ผมหาก้อนหินจากไหนครับเนี่ย เดี๋ยวผมหาก้อนหินจากไหนบอกก่อนทุกคน ก้อนหินก้อนหินก้อนหิน ต้องเอาจากอะไรอะก้อนหินอันนี้เหรอไม่ใช่เฮ้ยผมหาก้อนหินจากไหนครับเนี่ย ก้อนหินผมหาจากไหน ถ้างั้นเราสร้างอันนี้ก่อนก็ได้ครับ ไปสู้กับ monster เอาคนนี้ออกไปก่อนแล้วกันรำคาญ คือบางทีเราก็ไม่ได้ต้องการเยอะขนาดนั้นไง สมิธ โอเคแล้วก็ไปจ้างเขามา แล้วก็เราก็ให้ช่วยตีไม้ ใช้ไม้เยอะใช้ไม้เยอะเราต้องการคนช่วยครับ ช่วยหน่อยไม่หนู ตีสักต้นเถอะ มัวแต่หมุนอยู่ ช่วยใส่ช่วยใส่ ช่วยใส่ช่วยใส่ เก่งเก่งเก่ง จะไปเดินวนทำไมล่ะ พอไหม พอแล้วแหละ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาคนนี้ออกแป๊บ แล้วก็ให้เขาใส่ เขาทำ ประเด็นเลยแล้วใช้อะไรทำ Explore the world to unlock ก็เอาไม้ประเคนให้เขาด้วย Oh my god อ๋อ ใส่ด้านข้าง เฮ้ยว่าอยู่ ถ้าแต่เราจะขยายอันนี้ยังไง โค้ดเนี่ย อ๋อต้องสร้างคนเพิ่มอีกคนนึง ได้ดิ เดี๋ยวสร้างนะแป๊บนึง อ๋อ อย่างนี้นี่เองเนาะถ้างั้นเราก็สร้างอีกคนเลยแล้วกัน สร้างไว้ข้างหน้านี่แหละทั้งนั้นอ่ะ ไม่ต้องคิดเยอะ ใช่ สนุกดีนะ นึกสภาพแล้วถ้าเกิดแบบ เกมนี้แบบเป็นโคออปแล้วแบบ สู้กันอะแล้วแม่ง มันรวมกันเนี่ยแล้วตกลงมันยังไงครับเนี่ย แรงต่อไปเพิ่มแล้ว แล้วยังไงครับ ไม่เห็นมันจะอะไรได้เลยอ๋อเพิ่มเพื่อเพิ่มคนถุย ผมก็นึกว่าจะเพิ่มของ ไป ไอ้หนู เราจะไปหาก้อนหินกัน มาเราสู้กับ โหแรงมาก ตีให้โดนสิวะ ความหวังมนุษยชาติอยู่ที่เราเพื่อน ตีได้แรงมาก ถ้าเราใส่ดาบให้แม่นางนี้ได้ไหมถ้าใส่ได้ผมจะเอาไป ให้นี้ก่อน ให้ทำอาวุธใส่อ่ะ ทำได้เปล่าวะ อ้าว อ๋อ ก็ว่าอยู่ ว่าไม่ได้ อีควิป แล้วอันนี้ผมจะให้ คีป เด็ดดวงเลยผมว่าไปอีกคนดีไหมวะผมกำลังคิดอยู่เพราะว่าคนนี้เขาก็ว่างอยู่ ไปอีกคนแล้วกันนะ หา ต้นไม้ตีให้ก่อน โอเค แล้วเราก็ assign ไม่ใช่ unassign แล้วก็ assign คนนี้ ก็ คลิกแล้วก็ให้คนนี้ เป็นกองกำลังแล้วทุกคน มาหำ บวก ไม่ตีก็ไม่ถึง เอาสิวะ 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 แตกไปดิ ไป เอาติดต้นไม้ดิตูก็ติดเนี่ย เอาตูก็ติดนะ เอาวะ ดูเดือดจังวะเกมนี้ เดี๋ยวเขาไม่ได้ตีต้นไม้เพื่อน สู้ก่อน เมื่อไหร่จะเจอละก้อนหินนี่เหรอ อ๋อนี่เหรอ ยังไงครับเนี่ย What โอ้ย เพื่อนช่วยหน่อย โอ้จะตายห่ากันเลย โอ้ดีนะที่พามา3ตัวครับ โอ้โห เอาว่ะผมได้ pickaxe เอาว่ามา เห็นไหมผมก็ได้ก้อนหินแล้ววะ โอ้เอาว่ะไปทุกคน คนละอัน เดี๋ยวนะผมขอต้นไม้ก่อนนะ มา อีหนูทั้งหลาย ว่าทำไมผมไม่ทำ ลงม้าก่อนเนี่ย ลงม้าใช่ไหมอันนี้12อ่ะ ตัดโบ๊ะตัดโบ๊ะ ตัดโบ๊ะตัดโบ๊ะ โอ้ดีนะที่เรามีทั้งหมด3คนเลย มันดูมีอะไรให้ทำเยอะมาก โดยเฉพาะไอ้ตัดต้นไม้เนี่ย เอาใส่ได้อีกก็ใส่เลย เดี๋ยวเราจะไปขนก้อนหินกันทุกคน เย้ ถูกต้องนะครับ เราต้องแอดไซน์ด้วยเหรอ ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าเราจะสู้กับใครเห็นมันมีกำแพงเมืองด้วย หรือเพราะว่าต้องรอแมปใหม่หรือยังไง แล้วยังไงอะ คือ ใส่เพื่ออะไรอ่ะ เท่ากับนี่ผมต้องเดินไปเดินมาเงี้ย ไหนมันสร้างตรงนี้ได้เหรองั้นอ่ะ ก็ไม่ได้ เหมือนทำยังก็สร้างได้ก็สร้างไม่ได้ ฮ่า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  มี monster มาทุกคน อยู่ไหนโอ้ ไฟมันทุกคน For the kingdom จบ ใช่ไหม จบเลย หยิบมาเร็วทุกคน หยิบมาสิ หยิบมา กว่าจะหยิบ ผมอยากเดินฟรีทุกคน โอ้ใช้ตั้ง12ขาดอีกตั้ง3 โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาช่วยบล็อก damage หน่อย เดี๋ยวนะผมขอสำรวจแป๊บ โอ้โห เยอะมาก คือพี่ท่านไม่มีทางงงทางงักเลยนะ คือกูจะสู้กูจะไอ้นี่อย่างเดียวเลยอะ บวก ยับยับ ครบแล้วทุกคนเย้ เอาไปคนหนึ่ง ไปเป็นคนตัดต้นไม้ ไปเลย น่าจะต้องสร้างบ้านอีกหลัง แล้วก็สร้างคน เพื่ออะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวนะ สร้างเพื่ออะไร นี่คือคำถาม สร้างไปก่อนแล้วกัน อ๋อเราสามารถหยิบไม้จากตรงนี้ได้เลยทำไมเราไม่หยิบล่ะ แบบนี้แหละถูกต้อง จะมาอันนั้นเราทำไม ไอ้อีโด สมองอะสมอง สมองอะสมอง ว่ะ แล้วแม่นางคนนี้ผมจะเอาดาบคืนยังไงอะ เวรกรรมแล้ว ผมต้องให้พี่ท่านไปอยู่ในนี้ก่อน แล้วก็ทำไม้ ให้ติดตรงนี้ไปให้ โอเค แล้วก็ออก แล้วก็ให้เดินตามผมต่อ ไม่ใช่อันนี้ เป็นอันนี้ เฮ้ยอ๋อ มัน ไอ้บ้าเอ้ยแล้วก็ไม่บอก โอ้โห ไม่งั้นก็ขนกันมันเลยครับทุกคน ถ้างั้นอ่ะสร้างฟาร์มเบอร์รี่เพิ่มใช่ไหม เดี๋ยวนะ ผมต้องตัดก่อน ผมก็ไม่รู้ไง เอาว่ะ เอาว่ะ เอา ฟาร์มเบอร์รี่ตรงอีกสักอัน ตัดก่อนทั้งนั้น มันใส่ได้แค่ไหนวะผมไม่รู้เหมือนกัน เอามา ก็ใส่ดู ให้หนู อยากทำงานหน่อย โอ้โห ชิ้นเดียว ไม่เยอะไม่กอด ก็โอเค ต้องการคนพอดีเลย คนนี้เขาจะเก็บให้ไหม ผมกำลังรอดูอยู่ครับ โอเคมาเก็บนะ ผมต้องการอีกกี่คนครับเนี่ยผมจะได้อีก โอ้ย โคตรเยอะเลยอีก8 คนเลยเหรอ แล้วไออาหารนี่มันจะทันไหมเนี่ย จะเนิ่อทำไมวะเนี่ย ผมต้องสร้างอีก อย่างน้อย2 คน เพื่อที่จะช่วยเอ้ยไม่ต้อง อ๋อเราสร้างอีกหลังหนึ่งได้เลยดีกว่าถูกไหม โอเคสร้างเลยครับ โทตีว่าวไปทีดิ โอเคแล้วก็เราก็ใส่ให้คนเขา ใส่ไป ช่วยกันเก็บพี่น้องไม่ทันแล้วคนเดินกัน คนเดียวเดินกันอ้วกอะตอนเนี้ย มีข้างบนที่เขาไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะเพราะว่าเรายังไม่รู้จะสร้างอะไรเพิ่ม ตอนนี้ ข้างบน แต่ว่าเดี๋ยวได้สร้างแน่นอนครับ เอานี้เพิ่มก่อน ผมว่านะ40ห้ามจริง แม่คุณ น่าจะมีแบบสั่งได้นะว่าให้เอาของไปใส่ตรงนี้ให้เลยทีเดียว อ่ะ ไปสักที40เลยนะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ ไหนเราสร้างได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ผมกำลังสงสัยอยู่ครับ เพราะตอนกลางคืนมันจะมี monster มาบุกไง นี่เดี๋ยวเราโอ้โหกว้างอยู่นะ ไม่ได้เลยนะ ผมต้องการอีก เท่าไหร่วะ อ้าว โอ้ มันออกไปตัวเล็กๆเนี่ย เอาค้าง เป็นไรวะ โอเค ผมต้องการอีกกี่คน อีกสองครับอีกสองหลัง ต้องการอีกสองหลังนะ เอ๊ะผมไม่ต้องเอาไม้แล้วนี่หว่า คนหนึ่งจะทำอะไรอีกคนหนึ่งจะทำอะไรวะเนี่ย อ๋อรู้แล้วทำอะไรดี อ๋อ ไป โอเค แล้วก็อีกคนหนึ่งด้วย โอ้โหถามจริง ก็อีกคนหนึ่งผมจะสร้างอันนี้เพิ่มมา ให้เขาช่วยเก็บ ของเพิ่ม ดูดิไม่ทันแล้วนะ มันอยู่ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยนะ ไอ้โต เนี่ยแหละไอ้บ้านตรงเนี้ยมันไม่เกี่ยวใช่ไหม เราจะตั้งตรงไหนก็ได้ถูกไหม ผมว่านะ พอใจจะตั้งอ่ะอะไรประมาณนั้น ใส่ได้ยังอีกคน ใส่ได้แล้ว เอาอาร์เอสเอสเอชหรืออาร์ตัสเอชแล้วกันนะ ใส่ดาบก่อนใส่ดาบก่อน ใส่ดาบให้อยู่ไหนวะ หาอีกคนไม่เจอครับ โอเคมีดาบแล้วทุกคน เอาไม้ ใส่ให้ม้า ตามมาไอ้หนู มานี่มา1 2 3 4โอเค ใส่ไป เฮ้ยมาแล้ว2 3ตัวเลยทุกคน ออเดอร์ออเดอร์โอ้ย โอ้ยมันตีบ้านผม โอ้ยจะตายแล้วเพื่อน ช่วยแทงหน่อยตายเลยครับผม โอ้ของหาย โอ้ยของหายด้วยทุกคน เอ้ย เอามัน อันนี้ผมอ่ะ แตกอีกรอบ my god ทุกคน ช่วยด้วยทุกคน โอ้ย โอ้ย โดนดอก30ตูตาย ไม่นะ โอ้ย ไม่ เราจะตายไม่ได้ทุกคน เอ๊ะ โอเคครับผมก็เป็นการเล่นคร่าวๆนะสำหรับผมถือว่าสนุกเลยนะครับก็ตะกี้พลาดไปหน่อยที่ไปยืนบวกนะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะก็สำหรับใครที่สนใจนะครับชื่อเกมว่า Kingdom Builder นะครับก็ไปสามารถกดติดตามกด wishlist ไว้ใน Steam ได้นะครับ กำหนดการวางจำหน่ายอย่างที่ผมบอกไปนะครับวันที่ 24 มิถุนายนนี้แล้วนะครับใกล้จะเปิดและสนุกสนุกมากเลยนะครับเกมนี้ ก็โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กับคลิปผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผม
And how careless we could be.